ค่ะ มีคนนอนไม่หลับนะคะ แล้วก็แอบสั่งเครื่องทำสายไหม วันนี้มาส่งแล้วก็ลงมือประกอบเลยนะคะ โวยวายใหญ่เลยบอกว่าอะไรมันหายไปชิ้นหนึ่ง ผลปรากฏว่าเขาติดเอาไว้อยู่ที่ก้นค่ะ เราก็ถอดเอามาใส่ข้างในตัวนี้จะเป็นตัวที่เราจะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็เสียบปลั๊กแล้วก็ลองเครื่องดู หมุนดีเรียบร้อยค่ะ พอเสร็จแล้วเราเห็นมีไฟขึ้นค่ะ แล้วก็เอามืออังดูว่ามันเริ่มอุ่นๆหรือยัง หลายมือเลยค่ะ ช่วยกันอังใหญ่เลย พอเรามีความรู้สึกว่ามันเริ่มจะอุ่นแล้ว อ่า หลานก็ไปตามหลานมาด้วยต้องมีเด็กค่ะ เขาก็ตักน้ำตาลทรายใส่มือนิ่งมากไม่หกเลย หลังจากนั้นสักพักหนึ่งเมื่อมันมีความร้อนเพิ่มขึ้นมันก็จะเกิดเป็นสายเหมือนใยแมงมุมมาขึ้นมาเกาะเต็มไปหมดเลย แล้วหลานชายก็จะเป็นคนคอยใช้ไม้ที่เขาให้มาด้วยอะนะคะ ดักใยพวกนั้น แต่ว่าอันนี้เราเริ่มลองทำดูนะคะ ยังไม่ได้ผสมสีให้มันมีความสวยงามยิ่งขึ้น ยังไม่ทันซื้อสีผสมอาหาร ก็ใช้น้ำตาลทรายธรรมดา ขนมของเล่นเพิ่มน้ำตาลค่ะ